บิวณัฐพล ชื่นใจ โอม พระยาไฟ เรตติ้งพุ่งแรงแฟนละครชมสนุกลุ้นบู๊ไสยเวทครบเครื่อง กระแสตอบรับดีเรตติ้งแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับละครแอคชั่นเรื่อง โอม พระยาไฟ ค่าย เก้า บีเวอร์ฟิล์ม ของผู้จัดโอลิเวอร์บีเวอร์ ทำเอาทั้งทีมงานรวมถึงเหล่านักแสดงต่างชื่นใจกันทั่วหน้า ซึ่งล่าสุดเรตติ้ง สิบห้า บวกทั่วประเทศได้สูงถึง สี่จุดสอง ข้อมูลวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วจ้า ด้านพระเอกหนุ่มบิวณัฐพลไรยวงศ์ขอเป็นตัวแทนขอบคุณแฟนละคร ดีใจครับ เห็นเรตติ้งขึ้นเรื่อยๆ เพราะทั้งทีมงานนักแสดงทุกคนทุ่มเทกันมากๆ พอได้รับกระแสแบบนี้ก็หายเหนื่อยครับ แล้วตั้งแต่ละครออกอากาศมาจนถึงตอนนี้แฟนๆต่างชื่นชมว่าละครยิ่งดูยิ่งสนุกเพราะมีหลายปมให้ลุ้น แล้วยังมีฉากแอคชั่นรวมถึง ซี จี ฉากสายเวทต่างๆที่ทำให้ละครยิ่งสนุกไปอีกส่วนตัวผมเองก็ได้รับ feedback ที่ดีหลายคนบอกว่าผมเหมาะกับละครบู แล้ว character เรื่องนี้ก็ดูฉีกไปอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความจริงจังความกวนมีความใกล้เคียงตัวบิวมากในเรื่องนี้เห็นคอมเมนต์แล้วก็ดีใจครับซึ่งผมก็ชอบละครบูแอคชั่นอยู่แล้วด้วยแต่จริงๆด้วยความที่เราเป็นนักแสดงให้เล่นบทไหนก็ได้หมดหากผู้ใหญ่ให้โอกาสก็ยินดี เพราะเราจะได้ประสบการณ์การแสดงด้วยอยากฝากแฟนๆติดตามชมละครโอมพระยาไฟกันแบบห้ามพลาดเลยครับเพราะหลังจากนี้จะเข้าสู่ช่วงเข้มข้นในครึ่งหลังของละครแล้วตัวละครแต่ละตัวจะมีการที่เขาเรียกว่าอัปเกรดฝีมือต่อสู้สายเวทใดๆคือเก่งขึ้นปมปริศนาของตัวละครจะเฉลยให้แฟนๆได้รู้แล้วต้องบอกเลยว่าความเข้มข้นความพลิกและความพีคเป็นอะไรที่ห้ามพลาดเลยครับฝากติดตามไปเรื่อยๆจนถึงตอนจบเลยนะครับติดตามชมละครโอมพระยาไฟได้ทุกวันจันทร์พฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีและวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์ บักอบู ดอท ทีวี และช่องทางออนไลน์ Facebook ไอ จี X TikTok YouTube ซี เอช เจ็ด เอช ดี เว็บไซต์ หลวงพ่อพระยาไฟ เป็นพระพุทธรูปของราชวงศ์แสนเวียง ซึ่งเป็นประเทศเล็กๆ มีเจ้าหลวงชื่อเจ้าใจเมือง ต่อมาเกิดขบฏโดยกลุ่มของนายพลหาญศึก ทำให้เจ้าใจเมืองและครอบครัวถูกสังหารพวกขบฏต้องการชิงหลวงพ่อพระยาไฟไปเป็นของตัวเองแต่พระพุทธรูปองค์ดังกล่าวเกิดสูญหายไประหว่างสงครามกลางเมือง และกลับมาปรากฏที่หมู่บ้านพงพาน ฝั่งชายแดนไทย ยี่สิบ ปีต่อมาเสือหาน โอภาภูมิชิตาพันธ์ ขุนโจรผู้มีอาคมแก่กล้าพาพวกบุกมาปล้นชิงพระพุทธรูปหลวงพ่อพระยาไฟ ชาวบ้านหนุ่มชื่อกลด สอนพระราม ณัฐพลไรยวงศ์และเพื่อนชื่อทิดรุ่น บุรันรัตน์หอมบุตร เข้ามาขัดขวางและติดตามพระไปกำนันกล้า ดิเรกวรัตน์อมาตยกุล พ่อของกลดจึงนำชาวบ้านออกมาช่วย แต่หลวงพ่อศรีชาติชายงามสรรบอกว่าเรื่องนี้ฟ้าได้ลิขิตเอาไว้แล้ว และผู้ที่จะตามหลวงพ่อพระยาไฟกลับคืนมาได้ก็คือกลดสอนพระรามเท่านั้น